สวัสดีครับ พามาเบิ่งหนัง พาเขามาเบิ่งในเมืองหนังในบ้าน จัก 10-20 นาทีพี่น้อง พอให้คลายเครียด เล่นผู้เดียวหลายก็สิเครียดครับผม เบิ่งหนังรีแลกซ์เนี่ย
ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไว้ ลูก มา พุ่น พุ่นป้ากินข้าวอยู่พุ่น ไป เร็วนะ พุ่นป้ากินข้าวอยู่พุ่น มาส่องเบิ่งกันน่ะนั่น นั่นแหม่ ป้ากินข้าวอยู่นั่นแหม่ เบิ่งกันนะ นั่น พุ่น พุ่น ป้ากินข้าวอยู่พุ่น เห็นบ่
บ่ไป
นั่น เห็นบ่ เห็นป้า
ไอ้
ป้ากินข้าวอยู่นั่น
ฮะ มานั่ง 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 นั่งลง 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 นั่งลงหนู นั่งลง นี่แหละพี่น้อง หากิจกรรมให้เพิ่นพักผ่อนนำ รีแลกซ์นำ เฮาก็บ่ได้ให้เบิ่งหมดมื้อหมดเว็น โทรศัพท์ก็บ่ได้ให้เบิ่ง เพราะว่าให้เบิ่งจะทีวีจอใหญ่จั่งซี้ พอให้เบิ่งเป็นเวลาครับผม เออ ไม่ ไม่ เดี๋ยวก็ได้ไปกินข้าวแล้วก็นอน ก็ม่วนเพิ่น โอเคครับผม <laughs> ไปก่อนครับ สวัสดีครับ